วัสดีครับ กลับมาพบกับรายการกะปริบกะปรอยอีกแล้วนะครับ เมนูในวันนี้ก็คือแกงอ่อมนั่นเองนะครับ นี่อันดับแรกเลยคือเราต้องมีอุปกรณ์นะครับ นั่นก็คือสิ่งแรกคือครกอันนี้ใส่เข้าไป ใส่ลงไปในครก พอเหนื่อยไม่มีอะไรยากเลย วิธีการทำแกงอ่อม ไม่มีอะไรยากเลย ยากอย่างเดียวคือการตำครกอันนี้คือยากสุดเอาลงไปผัด เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันนะ
อันนี้เขาเรียกว่าทัพพีนะคะดูฉลาดเลย เกิดคำถามแล้วว่าไหนคือทัพพี
ใส่ลงไปนี้ใส่ลงไปนี้ ประมาณนี้เนาะ เราจะเด็ดตรงหัวออกนี่แล้วใส่ตรงนี้ลองชิมน้ำซุปหน่อยแล้วนะ